คุณลุงจำหนูได้ไหม
โอ้โห ฟ้าประทาน
หนูหนูเป็นลูก
คนที่ฟ้าส่งลงมาปะเนี่ย
ป้าป๋าหนูเป็นลูกป้าป๋า
เราเหรอลูก
ใช่หนูเป็นลูกป้าป๋าเองป้าป๋าจำลูกคนนี้ไม่ได้แล้วเหรอ
มีตอนไหนอะ
เอ้า เอ้า
เขาจำใครไม่ได้หรอกอะหมวย
จำลูกคนนี้ไม่ได้ว่าหมวยจะหาป้าป๋าที่ไหนอะ
เขาจำใครไม่ได้จริง
ป้าป๋าหมวยจำหนูได้ไหม
ใครครับเนี่ย
ลูกหมาหนูเอาหมวยไงหนูเป็นลูกป้าป๋า
เงียบเลย
จะเรียกว่าจีบดีไหมครับ
ฮะ
จะเรียกว่าจีบดีไหมแค่คุยอ่ะ
แค่คุยใช่ไหม
เรียกว่าจีบดีไหม
เออว่ะกระโดดไม่ได้
เอาทำยังไงอ่ะ
วิ่งเอาอ่ะวิ่งเอา
โอ้ไกลอยู่นะ
วัว
เอาใช่เหรอ
มันอยู่บนมันอยู่บนเขา
ยามากุชิโดนปล้นเหรอ
ข้างบน
ใช่ครับโดนปล้นครับ
นี่ลงมาเลย
ตรงไหนอะตรงไหน
จับมากกว่าไม่น่าโดนปล้นผมปล้นไม่ได้หรอก
ตรงไหนตรงโดนตรงไหนครับ
ตาดเลย
ๆน่าจะโดนจี้คอหรือเปล่าเพราะว่าคนอยู่เยอะมันปล้นไม่ได้อยู่แล้วอะ
ตรงกระดาษแฟมไม่เห็นมีใครเลยนะ
ตอนแรก
ออกกันมาหมดแล้ว
มีมีมี
แล้วตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วครับ
ว่าเบรกว่าควรจะเบรก
น่าอยู่แถวๆมันน่าจะอยู่บนเขาแถวๆอมอง
แต่ยั่วป๋าดิ
ขึ้นมากับป้าหน่อย หนูลงมาได้ไหม อ่ะโอเค ป้ารู้ว่าหนูโกรธป้ามากอะ แบบเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานอะป้าก็เข้าใจแล้วล่ะสิ่งที่มันควรจะเป็นไปหรืออะไรยังไง ได้ยินเสียงป้าไหม
ได้ยินค่ะ
ป้าก็ได้แต่บอกว่าขอโทษอะเรื่องที่เกิดขึ้น ป้าส่งข้อความ ไปหาเสือเรื่อง เมื่อวาน แล้วบอกขอโทษทุกอย่าง เรื่องเสียมารยาท เรื่องที่เขาหัวหัวเสียป๊าป๊าแล้วก็ให้ผิดใจกับ ในส่วนของตัวหนูด้วย แต่ถ้าเสือเขาไม่ยอมยังไงเดี๋ยวป๊าอาจจะต้องไปหาเขาอีกทีนึงแล้วก็พูด ต่อหน้าเขา เพื่อให้เรื่องนี้มันจบ สิ่งที่ป๊าทำป๊ารู้ว่าผิดอะ แล้วหนูเรื่องแล้วป๊าก็โทรไปถามแคนดี้ด้วยว่าหนูเป็นยังไงบ้างแล้วหนูบอกว่าจะออกแฟน คือมัน มันไม่ควร เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะถ้าป๊าไม่อารมณ์ร้อนจนเกินไป แล้วก็รับฟังสิ่งที่หนูพูด มันไม่ตลกแล้วอะเราลองคิดป๊านะ รู้ว่ามันคือมันใจสลายอะ สิ่งที่หนูเป็นเมื่อวานป๊าก็เก็บมาคิด ว่าไม่มันไม่ใช่แล้วอะ ก็ถ้ามีมีหนูอยู่ป๊าก็คงอยู่ไม่ได้ในประเทศนี้ จากการที่ว่าหนูอยากมีใครอยากมีคนคุย ป๊าไตร่ตรองดูดีแล้วแหละว่า สักวันหนึ่งหนูก็ต้องเติบโตอย่างที่เคยป๊าพูดไว้ แต่แค่ เรื่องของเสือมันบังตาทำให้ เป็นผลกระทบถึงเรื่องที่หนูกำลังคุยกับ น่าจะไม่รู้ใช่โคบี้ป่ะนะน่าจะโคบี้มั้ง ใช่ไหมชื่อโคบี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม ป้ายินดีที่จะไปคุยกับโคบี้ให้กับเสือให้เรื่องนี้นะ เพื่อให้สบายใจ ถ้าเสือเขาจะทำอะไรป้าหรือยังไง ป้าก็ไม่แคร์ขอแค่หนู หายโกรธพอ คือเรื่องนี้มัน ทุกอย่างมัน มันไม่ควรจบแบบนี้ การที่เห็นหนูเติบโต อยู่ในสายตาป้าให้ป้ามองดูอยู่ห่างๆกับ ถ้าป้ายังตีกรอบให้หนูแล้วหนูเป็นแบบนี้ป้ายอมให้หนูไปเป็นอิสระดีกว่า ป้าขอโทษจริงๆนะ ป้าไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่อง แบบนี้ขึ้นจริงๆ ป้าไม่คิดว่ามันจะส่งส่งผลกระทบร้ายแรงขนาดนี้ หนูเคยบอกป้าแล้วแหละป้าก็เข้าใจแหละว่าที่หนูอยากจะเล่นโลเต็มเล่นอะไร เต็มที่สนุกเต็มที่สุดเต็มที่ จากใจป้าก็แค่ห่วงหนูแหละไม่ไม่มีอะไรเกินแบบนี้เลย เพราะเพราะว่ามันมีอยู่คนเดียวป้าก็ไม่มีใคร ความโกรธป้าเมื่อวานมันเหมือน กดบางสิ่งที่หนูพูดออกมาจากใจว่า ว่าไงหนูก็ไม่ได้ทิ้งป้าเหมือนกัน ใช่ไหม
หนูไม่ หนูไม่อยากโกรธหรอก แต่เรื่องบางเรื่องหนูแค่อยากให้ป๊ารู้แล้วก็ลองแยกแยะบางสิ่งบางอย่าง หนูเป็นลูกป๊า แต่หนูก็มีชีวิตของหนูได้อะ แค่รู้สึกว่า หนูไม่ได้ผิดอะไรอะ ไม่สมควรจะมา หนูจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เพราะว่า เพราะมันก็เป็นความห่วงใยของป๊า ถ้าป๊าบอกว่าการ ที่น้องโดนจี้โดนปล้นทำให้แฟมเดือดร้อน น้องก็น้องก็แค่คิดว่าโอนตังไปก็จบแล้วอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นน่ะนะ
อืม
มันตอนนั้นหนูแค่โกรธเพราะว่า หลายๆอย่างแต่ตอนนี้หนูกับเขาก็ยังคุยกันอยู่ ไม่ต้องไปบอกเขาไม่ต้องไปขอร้องเขาหรอก เพราะว่าตอนนี้มันก็ มันก็แย่ในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้แย่สุดขนาดนั้นน้องกับเขาก็ยังคุยกันอยู่
ถ้ามีโอกาสพาโคบี้มาหาป้าหน่อยนะ
ได้ค่ะ แต่สิ่งที่น้องต้องการตอนนี้เลยนะ น้องยังโกรธป้าอยู่ น้องแค่อยากจะลืมลืมมันไปสักทีอ่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะอยู่คนเดียวไปสักพักเลยอะ
กดก่อน อยู่บนหลังปลาต้องทำไงต่ออะ ท่าที่หนูเคยทำทุกครั้งอะ เดี๋ยวบอกนะจำไม่ได้ อืม เรื่องนี้ปั๊บเต็มๆเลย โอเค ให้ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะไปหาหลังนี้ ใช่ หนูรักป้านะ
อืมป้าก็รักหนูไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เลย
ป้าก็
ดูแลตัวเองด้วยลูก
ครับ ป้าไปส่ง ใช่รถหนูเดี๋ยวรถหาย
ป้าขึ้นไม่ได้วะ
วัด โอ้ เจอกันครับ เจอกันครับป้า
แบบ ขอบคุณที่ยังเรียกว่าป้าว่าป้า
อะไรนะ
ขอบคุณที่ยังเรียกป้าว่าป้า
ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับดูแลตัวเองด้วยลูก
ครับ ว่าป๋า จำหนูได้ไหม
ใครครับเนี่ย
ลูกหมาหนูเอาหมวยไงหนูเป็นลูกว่าป๋า